ศาสตร์วัดด้วยแต้ม ไม่มีใช้ดุลพินิจแบบ ไม่มีแต้มคะแนนหรือหลักฐานเชิงประจักษ์ รู้ถึงคะแนนสุดท้ายเลยว่าเท่าไหร่ แล้วก็พยายามที่จะให้คนที่ได้สมควรได้รับรางวัลได้จริงๆ เพื่อจะเป็นเกียรติประวัติที่จะจารึกไว้ตลอดไป เวลาไปวางไว้ก็ขอฝากให้ช่วยวางในที่ที่ใครไปใครไปใครมาจะได้เห็นเยอะที่สุด อย่าไปวางในที่ที่คนเห็นน้อยนะครับ ถ้าท่านใช้บ้านหรือใช้ที่ทำงานเยอะกว่ากัน ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันว่าจะจะไว้ที่บ้านหรือไว้ที่ทำงาน ที่ให้คนได้เห็น เพื่อจะมีโอกาสได้บอกเขาว่าท่านได้ทำดีอะไรไว้ แล้วมันมีค่ายังไงต่อใจท่าน เพื่อเขาก็จะได้เลียนแบบอยากเป็นคนดีเหมือนท่านบ้าง ที่ได้ทำสิ่งที่เป็นเลิศ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราอุตส่าห์ทำให้พร้อมไปวาง ท่านไม่จำเป็นต้อง ไป ทำที่วางพิเศษ เพราะว่าเราทำไว้แล้ว ทั้งโล่ และก็ทั้งประกาศนียบัตรเนี่ยก็พร้อมวางเลย นั้นทุกคนที่ได้จบไปในหลักสูตรนี้เนี่ยก็มีโอกาสจะได้มีโอกาสบอกกับทุกคนว่าเราภูมิใจ ที่ได้ผ่านพ้นในหลักสูตรที่ดีมาก เราจะไปวางไว้ให้เพื่อนเห็น จริงๆจะวางยั่วยุ เพื่อให้ใครมาเนี่ยถามว่านี่มันอะไร ถ้าเขาไม่ยังเดินไม่ไม่เดินไปดูอีก พี่ก็จูงไปเดินไปดู ถ้าเผื่อมองไม่ค่อยเห็นตาไม่ดีก็เอาแสงส่องลงไปนะครับ พยายามทำให้คนเนี่ยได้รู้ว่าสิ่งที่สมควรได้รับเกียรตินั้นมันมาอย่างไร อย่าลืมเล่าว่ากว่าจะได้มาเนี่ย มันเหนื่อยยากขนาดไหนกว่าจะได้มา ฉะนั้นรางวัลต่างๆนั้นมีไว้กับคนสมควรได้รับเพื่อเป็น แบบอย่างให้กับคนอื่น เป็นขวัญกำลังใจกับตัวเองจะทำสิ่งดีอื่นๆต่อไปอีกในชีวิต ดังนั้นผู้สมควรได้รับรางวัลนั้นจึงเป็นผู้ที่มีเกียรติที่จารึกตลอดไป ใครก็ตามที่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วเกิดได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ถ้าเป็นแบบบางมหาวิทยาลัยเขาเรียกเหรียญทองคือได้ที่หนึ่งด้วย ถ้าไม่มีเหรียญทองเขาก็เรียกอย่างอื่น นะครับว่าได้ที่หนึ่ง และก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในประเทศฝรั่งเขาเรียกว่าซุมมาคัมลาวเดก็แปลว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เขาก็จะไป ติดอยู่ตลอดชีวิตเลยนะ ตั้งแต่จบจนตายจนหลังตายมันก็ยังอยู่นะครับว่าคนนี้เป็นคนที่สมควรได้รับเกียรติ หรือได้ได้โล่รางวัลใดๆที่มีคุณค่าเช่น ได้รางวัลสำคัญต่างๆก็จะติดจารึกตลอดไปไม่มีวันเลิกลาการเวลาเปลี่ยนไปกี่ร้อยปีพันปีก็ยังอยู่ และสิ่งที่พวกเราคิดจะทำ และเตรียมตัวทำวันที่เรามีมหาวิทยาลัยการสร้างชาติก็คือมี Hall of Fame นะครับ นั้นพี่ที่อยู่กับเราที่ได้รางวัล ก็จะมีโอกาสปรากฏอยู่ตลอดไปชั่วกับกัน ตราบที่สถาบันอยู่คู่ประเทศไทย และมหาวิทยาลัยการสร้างชาติอยู่สร้างคนเพื่อสร้างชาติตลอดไปอีกหลายร้อยหลายพันปี ถ้าหากว่าโลกใบนี้ยังเป็นประเทศอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็น ขวัญกำลังใจกับคนรุ่นหลัง จะจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนคนหนึ่ง ที่ได้ทำสิ่งดีจนเป็นที่ประจักษ์ และอยู่ในสถาบันที่มีความพิเศษสุดที่เป็นที่ประจักษ์ พวกเราก็เลยมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ กับพี่ๆทุกคนที่ได้รางวัล และหวังว่าพี่ๆทุกคน จะมีโอกาส แวะเวียนกลับมาช่วยน้องให้ได้รางวัลเหมือนเรา เราเก่งอะไรก็ถ่ายโอนลงไปที่รุ่นต่อไป และรุ่นต่อๆไป หวังว่าพี่จะมีโอกาสให้น้องนั้น กระตือรือร้นเหมือนพี่ มีโอกาสได้ช่วย กระตุ้นให้เขาเองเห็นคุณค่าและได้ทำสิ่งดี มนุษย์เรา ไม่ว่าเป็นใคร ทำสิ่งเดียวกัน มันเพียงว่าทำสิ่งดีเลิศ หรือทำสิ่งดีพอประมาณ หรือทำสิ่งดี ท่านขอให้เราเป็นคนที่ทำดีที่สุด อย่างเต็มที่ตลอดชีวิตของเรา เหมือนเกียรติยศที่ท่านได้รับการมอบรางวัลในวันนี้ รางวัลทุกรางวัล มีค่าทางใจมากกว่าสิ่งใด มีค่าทางจิตใจภายใน ที่จะเป็นตัวเตือนเราตลอดว่าครั้งหนึ่ง เราเคยได้ทำสิ่งเหล่านี้ไว้ ผมก็ขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่ๆในรุ่นนี้ พี่อมรพูดคำหลายคำที่น่าจะทำให้พี่รู้สึกภาคภูมิใจมาก เพราะว่าพี่อมรใช้หลายหลายรางวัลบอกว่าตั้งแต่เรามีหลักสูตรมา ไม่เคยมีอย่างนี้เลย อันนี้เป็นการบอกว่าได้สร้างสถิติใหม่ ในหลายเรื่องในรุ่นนี้ ความจริงพี่อมรน่าจะมีตัวสรุปอีกทีนะว่ารุ่นนี้ได้ทำลายสถิติอะไรไว้บ้าง ในเรื่องอะไรบ้าง อาจจะพูดสรุปสักทีหนึ่งแล้วก็ไปลงอยู่ในไลน์ด้วยซ้ำว่ารุ่นนี้ทำลายสถิติเรื่องการอ่านหนังสือ รุ่นนี้ทำลายสถิติเรื่องการสรรหา รุ่นนี้ทำลายสถิติอะไร และใครทำลายสถิติอะไร ที่ทำลาย ที่เก่งสุดตั้งแต่มีมา และถ้ามีอีก category หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะดีมากคือ เมื่อรวมกับทุกรุ่นทุกหลักสูตร ทั้งที่กรุงเทพด้วย รุ่นนี้ทำลายสถิติอะไรไว้ แล้วในใจผมเชื่อว่าได้ทำลายจริง คือไม่ได้ทำลายเฉพาะในหลักสูตร อี ซี แต่ทำลายสถิติทุกหลักสูตรทุกรุ่นในหลายเรื่อง ซึ่งน่าสนใจมากที่เป็นครั้งแรกที่เรามีคนทำลายสถิติได้หลายมิติเหลือเกิน รุ่นนี้จึงน่าภาคภูมิใจและน่าแสดงความยินดีกับผู้ที่ทำรายคนรายกลุ่ม และทั้งรุ่นความจริงเราไม่ควรลืมขอบคุณกรรมการกลางของรุ่น ที่มีส่วนช่วยดูแลทั้งโดยตรงในแต่ละรางวัล และโดยอ้อมผ่านกรรมการกลางที่เราเป็น ในการช่วยทำให้รุ่นนี้ได้ทำสิ่งที่สมควรได้รับรางวัลอย่างยิ่ง ผมจึงขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆทุกท่านและทุกกลุ่มมาณโอกาสนี้ หลายรางวัลถ้าพี่ฟังชื่อแล้วพี่น่าจะสะดุ้งนะ เป็นรางวัลที่บอกว่ามีคนเดียว มีคนเดียวที่ทำอย่างนั้นได้จริงๆ และทุกรางวัลมีเอกลักษณ์ในตัวของมันเองว่ามีคนเดียว มีกลุ่มเดียวที่ทำได้จริงๆ เมื่อเทียบกับเพื่อนทั้งปวงแล้ว คนอื่นแม้จะทำดีก็ตาม แต่บังเอิญเราเหนือกว่า จนเป็นเหตุทำให้เพื่อนยอมชมเชยให้กำลังใจว่าเราแข่งกันทำดี และคราวหน้าอย่าเพิ่งประมาท ศึกนี้ยังไม่จบ เราจะมีหลักสูตรที่กรุงเทพอีกหลายหลักสูตรที่พี่ๆจะได้ไปมีโอกาสได้ประลองฝีมือ มีบางคนพูดกับผมเรียบร้อยบอก รอบหน้าจะไม่ขาดเรียนเลย รอบที่แล้วขาดไปครั้งเดียวก็มีนะครับ บางคนบอกว่ารอบหน้าเนี่ยจะไม่เรียนเพียงแต่ให้จบแต่จะได้เกียรตินิยม บางคนบอกว่ารอบหน้าเนี่ยมันจะต้องได้โล่มากกว่าที่มีมือนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่โล่สองโล่นะ ต้องมีมากกว่า และจะต้องไปเรียนวิธีการถือโล่หลายโล่ในมือสองมือ ว่าจะทำอย่างไร ผมก็ขออนุญาตขอบคุณและขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะครับ และก็โค้ชยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง คือเพื่อนในรุ่นที่เป็นแกนนำที่คอยกำกับการแสดงการขับเคลื่อนการปฏิบัติการของรุ่นนี้ก็เห็นชัดๆอยู่ว่ารุ่นนี้มีทั้งกุนซือมีทั้งผู้ปฏิบัติการ และท้ายสุดผมขอแสดงความยินดีกับพี่อาสานะครับ ที่ทำหน้าที่และก็ได้ช่วยด้วยใจจริงๆ เราเห็นความทรงพลังของพี่อาสาที่ได้ช่วยทุกกลุ่มประเทศทุกท่านเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีและเป็นพิเศษพี่อาสาที่เป็นเกียรติยศของของรุ่นนี้นะครับ คือพี่อุ้มของเราซึ่งอยู่กับเราด้วยใจและได้ทำหน้าที่สมศักดิ์ศรีจนทุกคนนั้นมีความรู้สึกภาคภูมิใจในพี่อาสาของเรา ทุกคนที่เป็นพี่อาสาก็คงภูมิใจกับสิ่งที่ท่านได้ทำร่วมกัน โดยเฉพาะยิ่งภูมิใจกับพี่อุ้มที่ได้เป็นผู้โดดเด่นที่ทำให้พวกเราได้ยอมรับนับถือและให้เกียรติในวันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านและทุกรูปที่เป็นผู้ที่สร้างประวัติการให้กับสถาบันเราในหลักสูตร อี ซี และหลักสูตรเราทุกหลักสูตรครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอแสดงความยินดีครับ